สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ เมื่องวดที่แล้วเนี่ยผมให้เลขเด่นบนก็คือเลข6กับเลข3นะครับแล้วก็เลขเด่นล่างเนี่ยก็คือเลข9กับเลข4ผลปรากฏว่ามีเลข4เข้าเป้าอยู่ตัวเดียวนะครับ ชาวราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ และก่อนจะเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภนะครับผมเห็นมีท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยคอมเมนต์มาว่าผมพยากรณ์ราศีนั้นราศีนี้จะมีโชคแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่เห็นมีโชคตามที่พยากรณ์เลยผมก็ต้องขออธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับก็คือว่าผมพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆนะครับดูกันเป็นช่วงราศีไม่ได้ดูแบบเจาะจงเฉพาะรายบุคคลดังนั้นอาจจะมีบางคนตรงตามคำพยากรณ์นะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ตรงเลยนะครับ ก็ลองคิดเล่นๆดูนะครับ ประชากรของประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ66ล้านคนถ้าแบ่งออกเป็น12ราศีเนี่ยก็ตกราศีละ 5.5 ล้านคนนะครับสมมุติว่าผมพยากรณ์ว่าราศีเมษเนี่ยจะมีโชคใหญ่ท่านคิดว่าคน 5.5 ล้านคนเนี่ยจะมีโชคพร้อมๆกันไหมครับก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าผมพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆนะครับไม่ใช่เป็นแบบเฉพาะเจาะจงรายบุคคลครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่านะครับ ในวันหวยออกคือวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จะตรงกับวันอังคารแรม 6 ค่ำเดือน 7 ปีฉลูดาวพฤหัสเป็นศรีในทักษา สำหรับในงวดนี้จะมีทั้งหมดแค่ 6 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับโดยแบ่งออกเป็น 4 ราศีมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่แล้วก็อีก 2 ราศีมีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาเรามาเริ่มกันที่ 2 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับราศีแรกก็คือราศีเมษครับในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตรีโกณหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเข้าเรือนมรณะดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีเมษจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีเมษ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีมีนในราศีมีนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนมรณะดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตรีโกณหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรเป็น4กับลัคนาดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมีนยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนมรณะดังนั้นชาวราศีมีนจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีมีน ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมีนนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นผอมสูงครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน4ราศีราศีแรกนะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตรีโกณหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น4กับลัคนาดาวพุธเป็นทั้งเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมตรีโกณหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีกันย์ในราศีกันย์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกันย์ไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกันย์จึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกันย์นะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นท้วมๆหน่อยครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีตุลจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งครับเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ แล้วก็ในบรรดาราศีทั้งหมดนะครับที่มีเกณฑ์ได้รับโชคราศีกุมจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีก6ราศีนะครับก็คือราศีพฤษภราศีมิถุนราศีกรกฎราศีพิจิกราศีธนูแล้วก็ราศีมังกรนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคนะครับหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากครับควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นั่นก็คือให้ตักบาตรพระ3รูปนะครับด้วยอาหารที่ประกอบด้วยผักโทนสีขาวๆหน่อยครับเช่นผักกาดขาวถั่วงอกไชเท้าดอกกระหล่ำนะครับแล้วก็ควรมีดอกบัวถวายพระด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันครับ สำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่1มิถุนายน 2564 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวหรืออยากจะหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือนะครับก็เข้าไปที่เพจของผมได้ทักมาทาง inbox ได้เลยครับผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมโคจรวิถีแห่งดาวรู้ชะตาฝ่าลิขิตพิชิตดวงขอบคุณที่รับชมครับ